ครูพละศึกษาเรียนยากไหม อยากรู้ไหม เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับอ่ะมาเล่าให้ฟังกันเลยดีกว่า สวัสดีครับ ครูพละออนไลน์นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่านะครับว่าการเรียนครูพละศึกษาเนี่ยมันมันเรียนยากไหมนะครับ เล่าตามประสบการณ์ของตัวผมเองเลยนะ ปัจจุบันก็ผมก็รับราชการครูนะครับ ก็เป็นครูพละนี่แหละอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ ไม่บอกแล้วกันว่าที่ไหนก็ไปสืบเอาก็แล้วกันนะอ่ะก็มาเล่าให้ฟังว่าการเรียน ครูพละศึกษาเนี่ยนะนะครับ เรียนยากไหม ก็เล่าตามประสบการณ์ผมเนี่ยเรียนทั้งหมดเนี่ยห้าปีนะครับ เป็นหลักสูตรห้าปีนะเป็นของศึกษาศาสตร์นะครับ ศึกษาศาสตร์ห้าปี ผมเนี่ยเรียนที่ สถาบันการพละศึกษานะครับ ปัจจุบันก็ยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติและแต่ไม่บอกว่าวิทยาเขตไหนนะครับนะครับ ปัจจุบันก็รับราชการครูอยู่นะ คราวนี้เนี่ยการเรียนนะครับจะแบ่งแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ จะบอกก่อนว่าหนึ่ง สอง สามเนี่ยก็จะเป็นการเรียนทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกีฬาแล้วก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะเรียนกีฬาอย่างเดียวนะ ก็จะต้องมีทฤษฎีวิชาการ มีคณิตศาสตร์เบื้องต้นอ่าภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร อ่าแล้วก็พวก อ่าภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารก็ต้องมีนะครับ ต้องเรียนเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าจะเรียนเฉพาะ พละไปเรียนกีฬาอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีทั้งวิชาการด้วยนะครับ พวกปรัชญาทางพละศึกษา สมรรถภาพทางกาย การวัดการประเมินผล การจัดการแข่งขันกีฬา สิ่งที่เราเป็นครูพละศึกษาเราจะต้องไปเจอนะครับ ในรวมของในเรื่องของกีฬาก็จะเป็นในเรื่องของกีฬาพื้นฐานที่เราต้องเรียน เช่นกีฬาฟุตบอล กีฬาตะกร้อ กีฬาบาสเกตบอล กีฬาวอลเลย์บอลนะครับ แล้วก็กีฬาว่ายน้ำ กีฬากระบี่กระบอง สิ่งที่เราต้องไปเจอในในมหาวิทยาลัยของเรานะครับแต่ละมหาวิทยาลัยก็จะมีหลักสูตรที่แตกต่างกัน แต่อันนี้คือผมแนะนำก็คืออนุญาตเป็นพี่แล้วกันนะพี่นะครับ พี่พี่พี่แนะนำแล้วกันนะ พี่ก็ขอแนะนำว่าเออสิ่งที่พี่เรียนมาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ นะครับ ก็จะมีตะกร้อด้วยอ่ามีบาสเกตบอลอ่ามี ฟุตบอลอย่างเงี้ยสิ่งที่เราต้องเรียนนะครับ แล้วก็กระบี่กระบองอ่าตรงนี้ก็ใครไม่มีพื้นฐานก็ต้องไปมีพื้นฐานมานิดนึงนะครับ บางคนเคยถามว่า ไม่มีทักษะด้านกีฬาเลยแล้วจะเรียนได้ไหมก็เรียนได้นะครับ ก็สามารถฝึกได้ เราควรที่จะมีทักษะกีฬาพื้นฐานนั้นๆเนี่ยให้มันเป็นพื้นฐานบ้างนะครับ สามารถทำเป็นอะไรเป็นคือเราจะต้องไปเป็นครูไงเราต้องไปสอนเด็กนะครับ เราก็ต้องไปสอนกีฬาให้กับเด็กๆ สอนให้เด็กออกกำลังกายเป็น และเราต้องเป็นผู้นำนันทนาการได้ด้วยนะอ่าตรงนี้นะครับ พอมาปีหนึ่งปีสองปีสามก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกนี้นะครับ ส่วนพอ ปีสามเนี่ยตอนปีสามก็จะมีการออกไปสังเกตการสอนบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของปีสี่ปีสี่ไปทดลองสอนด้วยนะครับ แล้วก็ปีห้าเนี่ยไปฝึกสอนเลยเต็มรูปแบบเลยนะครับหนึ่งปีการศึกษาเลยก็ ต้องไปสอนนะครับ แล้วก็จะมีครูพี่เลี้ยงในโรงเรียนเราจะมีครูพี่เลี้ยงด้วยนะก็จะมาแนะนำมาบอกเราว่าเราควรจะสอนยังไง แนะนำการใช้ชีวิตในโรงเรียนทำยังไงอ่าอันนี้คือสิ่งที่ที่พี่เจอนะครับว่าพี่เรียนก็แล้วก็น้องๆที่จะเรียนขึ้นปีหนึ่งนี้ก็ต้องมีใจรักว่าเราจะรักในเรื่องของการเป็นครูก่อนนะครับและเป็นครูนี่คือสำคัญนะเพราะว่าเป็นแม่พิมพ์ของชาติเลยนะเพราะว่าเราจะต้องไปสอนลูกหลานเขานะครับ อ่ะนี่ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกนะก็อยากได้อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันว่าอยากรู้อะไรนะครับเดี๋ยวมาทำคลิปต่อไปว่าต้องเรียนกีฬาอะไรบ้างนะครับในส่วนของการจะเป็นครูพละศึกษานะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับและที่สำคัญอยากจะเป็นครูพละศึกษาต้อง ยึดมั่นและมีอุดมการณ์คือรักเดียวใจเดียวนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ